กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมอยู่กันใน Back 4 Blood แล้วเราจะมาเล่น Act 3 Act สุดท้ายกัน แต่ก่อนอื่นก่อนใด ผมไปปลดล็อก skin ปืนมา เดี๋ยวดูก่อน skin ปืน อันไหนวะ ปลดล็อกมาแล้วนี่อยู่ไหนมา นี่ ผมว่าเท่นะ ปกติมันเป็นอย่างนี้เว้ย มันจะไม่เงาใช่ไหม พอใส่ปุ๊บเงาเลย <laughs> เกี่ยวอะไรกันนะประเด็นคือผมไม่ค่อยชอบอันนี้แหละ <laughs> ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน อะไรนะ M4 ปะ ลืมM4 นี่เงาอ่ะ แบบมันสีทองอ่ะ ชอบใส่ไป อะไรอีกอ่ะ ปืนอะไรอีกที่ผมปลดมาวะ อ๋ออันนี้ด้วยอันนี้ด้วย อันนี้ก็ใส่ไปก่อน ไม่รู้ว่าปลดมาก็ใส่หมดฮะผมปืนไหนอีกอ่ะ Tec-9 เหรอ ไม่ใช่ แมปป้อนแมปป้อนแมปป้อน นี่ธรรมดาอันนี้นี่นี่ขวานด้วยเอ้ยเท่ขึ้นเยอะเลย ไม่ชอบอันเนี้ย ไม่ได้ชอบอันเนี้ย <laughs> ไม่ได้ชอบ ไม่ได้ชอบ มันเป็นลายเกินไปหน่อยนี่ใช้สีดำดีกว่าชอบสีดำนี่ด้วยปะ นี้ด้วย แต่ว่า อันนี้ผมเอาเป็นนี้ดีกว่า มันดูโหดดี machete machete ไม่ได้ปลดล็อก ขวานเล็ก ขวานเล็ก ขวานเล็กไม่ได้บีเฮ้ย ขวานเล็กบี ขวานเล็กใช้อะไรอยู่ ใช้นี่อยู่ ช่างมันอะ คลิปนี้ดึง ขออนุญาตดึงแป๊บหนึ่ง ดึงเกม ดึงเกม เดี๋ยวจะได้นานๆหน่อยฮะ M4 สกาปะ น่าจะมีแค่นี้แหละผมไปปลดมา โอเค ขอเรียกระดับความยากน้อยนะผม เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ผ่านจริงๆนะ โอเคมาครับผม นี่ผมลบ save เก่าไปแล้ว ลบ save เก่าไปแล้วปะ เราก็มาเลือก act ที่3กันนะครับผม แล้วก็นี่ ด่านไหนนะ ด่านสุดท้าย นี่ไปอะ เนี่ยความยากมันจะมี4ระดับเว้ย ผมเล่นแค่ระดับเดียวเนี่ย เล่นไม่รอดอะ ก็นี่ครับผม ขอเลือกเล่น ความยากนี้นะ แค่ act เดียวเว้ย แค่ด่านเดียวพอ ขอเล่นแค่ด่านเดียวพอ เพราะว่าบอทมันไม่ทำงานนะครับผม เดี๋ยว act ที่4ก็จะเล่นแบบเดิมแล้ว ความยาก2ดาว เดี๋ยวความยากสูงๆก็ค่อยคิดอีกทีนะผม ค่อยคิดอีกที เพราะว่าแบบ <laughs> แค่นี้กูเล่นไม่ไหวแล้วว่ะ โอเคครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องเจอเหมือนเดิม อันนี้เหมือนมันให้เลือกเลยปะ มันให้เลือกเลยครับแบบมันให้เลือกเลย ผมก็เลือกมาก่อน
Phillips was right
เฮ้ย
trust him.
สวย อ่ะสีทองอ่ะ
To be honest, I wasn't sure.
โอเค
But he didn't want to risk me in the field again now that we're so close.
มีปืน อันนี้ดีกว่า
I don't mind risks,
โอ เค
but I appreciate people being upfront about
สีทองด้วย อ่ะทุกคน
Well, what matters
โอ เค
is that you succeeded admirably.
ขออนุญาตแต่งปืนก่อนนะผมนี่ซื้อไป
Now, what say we have some fun and put your hard work to the test?
เลือดปอด
Head out and find some test subjects. We'll pick up the rest of the T5 formula
ระเบิด ซื้อไปให้หมดนะ
and meet you there.
อ๋อระเบิดนี้ไม่ต้องซื้อเพราะว่าระเบิดเราใช้นี้
Everyone got the grenades?
อันนี้เราก็เก็บนี้มาใส่ โอเค
Remember to break them first.
ซื้อไป นี่สีทองซื้อได้ซื้อไปซื้อใส่เลย โอเคพร้อม เลือดโอเคเลือดเต็มแม็ก เต็มแม็กเต็มหน่วย พร้อม พร้อม
There's nothing to compare.
กูจะเล่น แบบ มีสมอง
If you
ที่สุด แล้วทำไมตรงนี้ดาดมันแหลก
we had
เปิดมาก็เจอเลยเหรอเปิดมาก็เจอเลยเหรอพี่
bodies to curtail
แค่นี้
slippery.
โอเค
It all happened so fast.
คิดถึงปื นอะไรวะ MG นั้นเลยอ่ะอันที่เราเล่นกัน
Time
คิดถึงเลย
the perfect
โอเคอันนี้คืออันที่เราต้องเปิดอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะผม
just
อันนี้ก็เงินนะ ของเรียบร้อย
And what were we to do?
ระเบิด พร้อมอะไรพร้อม
Tell me.
การนี้ฟรีปะ
I still don't have an answer.
ฟรี ฟรีก็บ้าแล้ว500
I've labored over that question every day since, but now
ว่ายหล่น
Reloading.
จิ้มจิ้มจิ้ม ยิงไป
You can't help
โทบอย ตัวใหญ่ตัวใหญ่มา
These amalgamations of destruction.
เดี๋ยวเคสนี้ก่อน พี่เปลี่ยนภาษากูก็ว่าทำไมกูกดไม่ได้ โดนไม่ได้ดิเหี้ยโยนดอกสอง โอ้โหเพื่อนมากระสุนทุกนัดเลยว้าย ตายไปฮะ คุณอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยไปแล้ว บ๊ายบาย ช่วย ยิงใครก็ขอโทษด้วยอ่ะ กูตั้งใจกูแค้น จากคลิปที่แล้วพูดแค่นั้นแหละ อย่าครับอย่ามาใกล้พี่ขออย่างเดียวว่าอย่ามาใกล้พี่ไอ้น้องพี่ปรับความยากมา พวกเองไงอยู่ในระดับความยาก1ดาว พวกเองจะโดนอย่างนี้ อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้แล้วก็อย่างนั้น อย่างนั้นแล้วก็อย่างนี้แล้วก็อย่างงู้น ขนาด1ดาวเนี่ย ซอมบี้ก็เยอะนะเนี่ยขนาด1ดาวเนี่ย ไม่ใช่ว่าซอมบี้น้อยๆเลยนะ ไปดูไปดูแต่ถ้าเราเลือกเล่นลัดดาดอ่ะมันจะให้ของเรามาอย่างนี้แหละครับผมเราเลือกเล่นลัดดาดนะแต่ว่ามันอาจจะไม่ฟูเท่าที่เราเล่นเองเว้ยเพราะว่าถ้าฟูอ่ะมันสามารถเก็บของตามด่านได้ไงแล้วก็สามารถใช้ปืนนั้นได้เลยยาวๆแต่นี้เราต้องใช้ปืนที่มันแบบมีให้และของแต่งที่มันมีให้นะครับผม โอเคก็คือถ้าเล่นตั้งแต่ต้นด่านเลยอ่ะของมันจะดีกว่านั่นเองอ่ะถ้าเลือกเล่นลัดด่านเลยมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม ไม่ปืนไหนก็ต้องเล่นปืนนั้นแหละ ต้องเล่นปืนนั้นนะครับผมหรือว่าไปลัดด่านช่วงกลางๆก็ได้นะ แล้วก็ไปเพิ่มไปหาของแต่งเอา โอ้ยซอมบี้มันก็ไม่ได้ มันก็เยอะอยู่นะ เนี่ยแต่แค่มันตีเราไม่ได้แรงเหมือนนั้นเท่านั้นเอง เหมือนอะไรอะ มันก็เยอะอยู่เยอะอยู่ดีฮะ ดูเพื่อนเราอะเลือดเหลือเท่านั้นแล้ว ไอ้บอทชื่อจิมอะ ไปรีบเลย ตังตึงไม่ต้องเก็บแล้ว เพราะว่ามันเป็นด่านสุดท้ายแล้วอะมันสะอึกด้วยเมื่อกี้ โยนเล่นแม่งอะ อยู่ไหนอีกตุ่มนึง โอ้มาแล้วพี่เบิ้ม ว้าย กูให้2อันเลย ว้าย วาย วายหลายรอบเพราะมึงแล้วเนี่ย ให้อีกอัน อีกอัน กูมีเยอะ แจกกูแจกกูพูดแค่นั้นแหละกูแจก มึงอีกตัวที่ทำลายความแบบ ชิบหาย มึงอีกตัวมึงอีกตัวเดี๋ยวก่อนคลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยนะผมเพราะว่าเป็นวันด่าสุดท้ายแล้วผมไม่ได้เล่น เพราะว่าเราเล่นเฟลไปประมาณ2รอบใช่ไหม2รอบ3รอบอะแล้วมันก็ไม่ให้เล่นด่านเก่าเลยนะครับผม นั่นแหละความโหดร้ายของนั้น มาดิ มาดิ กูเคืองวันนี้กูเคือง กูเคืองกูขอระบายอารมณ์กับมึงหน่อยเออไอ้เหี้ยชอบตามจริงใช่ไหมไอ้สัตว์มึงชอบตามจริงใช่ไหมกูยิงหัวสตันดิสตันดิตายไปดิมึงค่อยให้10เลยไอ้เหี้ย มึงขึ้นมาทำอะไรบนนั้น ลงมา ไรยืนอะไรกัน เดี๋ยวเดี๋ยว เล่นไปเล่นมากระสุนปืนกูที่ไหนหมด
Better in my pocket than on the ground.
เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ได้แย่มากไม่ได้แย่ถือว่าไม่ได้แย่คิดถึงคิดถึงกระสุนมันเยอะดี reload ช้าไปหน่อย reload ช้าไปต่อย ไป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  เฮ้ยไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่คิดถึงคิดถึง คิดถึงคนมันคิดถึง ขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อยเถอะ ผมไม่ แต่งโหดจริงอันนั้นน่ะ ผมแต่งโหดจริง reload มันก็ไม่ได้โอ้แม็กทองด้วยนะ นี่อะไรอ่ะของอย่างไรอ่ะ reload ก็นาน เปิดเลยฮะ ปล่อยกูไป ได้หรือเปล่าว้าวปล่อยกูเดี๋ยวปล่อยกูอ่ะ เปิด easy ไอ้เฮียมันยืนดูกู มันเล็งยิปืนแล้วดูกู มันเล็งปืน แล้วอะไรนักหนานี่ easy นะเนี่ย ขอย้ำนะว่านี่ easy ไอ้เหี้ย มันก็ไม่ต่างกันหรอก แค่ monster มันจะตีเราไม่ค่อยเข้าและเราก็สามารถตี monster เข้าได้เยอะกว่าเท่านั้นเอง
Just what I want.
โดบก่อนเลยยา
Patch myself up.
โอเครีบเล่นดีกว่าครับ ไม่ใช่อะไรผมยื้อด้วยมันผมไม่อยากคลิปสั้น ไม่อยากคลิปสั้นจนเกินไปนะครับผมเพราะคลิปนี้ยังไงก็รู้ชะตากรรมอยู่แล้วว่า10 นาทีพอ10 นาที รู้ชะตากรรมเลยว่ามันแค่10 นาทีเท่านั้นแหละ มันไม่ได้นานอะไรเลยอะ
Killer.
เพราะว่าเลิกเล่นความยากระดับนี้มันจะเร็วมากฮะ ว้ายว้าย อุ้ยเชี่ยเราจะคอมแหลกเลยสัตว์ กูตกใจจริงเมื่อกี้อยู่ๆก็โผล่มา แล้วเนี่ยแหลกจริงแหลกจริงไอ้ฝูงแมลงเนี่ย
Focus your fire. Time to die.
อัดไปสองอัดไปสองแล้วกูอัดเข้าหัวเพื่อนเนี่ย อะไร อะไร กี่ตัวแล้ววันนี้กี่ตัวแล้วเราคิวตัวใหญ่ไปกี่ตัวแล้ว โอเคจิ้มนี้จิ้มจิ้มจิ้ม ดึงเกมฮะดึงเกม เนี่ยคลิปสั้นไม่ใช่คลิปสั้น คลิปนี้10 นาทีเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย เพราะมันเป็นคลิป ที่จริงมันควรยาวกว่านี้เว้ย มันควรยาวกว่านี้ นี่ไงก็จบไปที่เรียบร้อย แอคที่3นะครับผมขึ้นเฮลิคอปเตอร์หนีไปเลย นี่แหละ ถ้าเราเล่นจริงเล่นกับเพื่อนนะถ้าเพื่อนช่วยเราอะแป๊บเดียว ประมาณไม่ถึง10 นาทีด้วยครับ ถ้าคุณแบบเร็วนะถ้าคุณแบบดูอะไรเร็วโอเคนั่นมี cutscene เล็กๆน้อยๆให้ดูนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะเงียบแล้ว
What the fuck is that?
The universe is putting us in our place, Mr. Walker. We are paying the price for our arrogance.
Spare us the poetry, fucknuts. How do we kill it?
We've still got that.
We've got one shot. Let's make it count.
Now!
Grace!
I built this town and I'll be Damned if I let you destroy it. With me!
โอเคครับผม นี่คือความมันที่เราจะเจอกันใน part ต่อไปนะครับผม ไอ้ตัวนั้นยังไม่ตาย และเราจะต้องไปจัดการตัวนั้นกัน spoil เลย spoil เลย spoil เลยนะครับผมว่าเราจะไปจัดการตัวนั้นใน act ที่ 4 กันนะครับผม เตรียมตัวได้ครับเพราะว่า act ไม่ได้นาน บอกก่อนเลยว่า ใช้เวลาเล่นไม่ได้นานเพราะมีด่านเดียว แต่มันค่อนข้างที่จะ ยุ่งยาก ไม่เชิงยุ่งยากเว้ยมันน่ารำคาญดีกว่าพูดงี้ดีกว่า โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรากันด้วยนะครับ ก็มารอติดตามกันใน act ที่ 4 เลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ โป้งเข้าหัว